สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับจปนพาเที่ยวนะครับ หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ได้มีทำการ merge เซิร์ฟหรือมีการรวมเซิร์ฟกันเกิดขึ้น นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ วาย เอช สอง ที เอช สองสี่เจ็ด ครับ เรียกเลยว่าย่านนี้น่าจะตึงที่สุดนะ ตั้งแต่ต้นเซิร์ฟเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ผมอยู่สองเจ็ดสี่เนาะ ก็ สองเจ็ดสี่ขึ้นไปครับ ยันเซิร์ฟ สามแปดแปดนี้เพิ่งเปิดวันแรกวันนี้ สามแปดแปดจนมาถึงสองเจ็ดสี่ เนาะ เท่าที่ผมดู แววพลัง แล้วก็ อันนี้นะ ข้ามเซิร์ฟเนี่ยตึงที่สุด ในย่านนี้เลย อันนี้คือฟิตซอฮารีนะ พลังกดไปแปดสิบสี่ล้าน นะครับเซตสิบสี่ คิดว่าน่าจะโอ้โหล้ำเลิศครับ ยังมีไร้ศัตรูอยู่เล็กน้อยนะครับเซตหนึ่งแล้วก็ล้ำเลิศ ล้ำเลิศสองเซตแล้วก็ไร้ศัตรูหนึ่งเซตสำหรับ ของสิบสี่นะครับ แล้วก็สร้อยเกลียด สิบสี่ กับ ยันเกียรติสิบสามเนาะแล้วก็ แหวนกับตังหูก็เป็นเกลียด สิบเอ็ด สามดาวชมพูสองตัว เนาะ ฉินหลง สีม่วงนี่เนี่ยจะขั้นสอง ชาใส่ปีกลอยได้ครับแล้วก็ อาวุธมีดนี่ก็ เรียกว่าเติม มานะครับอันนี้คือแข่งนะผมจะให้ดูนะว่าใครตึงที่สุดในย่านนี้เลย ฟิตซอรีอยู่สองสี่แปดนะครับพลังกดไปแปดสิบสี่ล้านแบบใส่นกนะ ผมจะพามาดู ปึ๊บ สองเจ็ดสี่นะ เดี๋ยวผมพาไปดู สองห้าเก้าแล้วกัน สองห้าเก้าคือเล่นมาก่อนอะ เล่นมาก่อนนะ ปึ๊บ ข้ามเซิร์ฟยังอยู่ที่ หกสิบหก จุดหนึ่งล้าน ขนมสาลี่ อยู่เซิร์ฟสองห้าแปด top สุดในข้ามเซิร์ฟสิบหกเซิร์ฟของเขาอะนะ สองห้าแปด top สุดอยู่ที่ หกสิบหกจุดหนึ่งล้านเมื่อกี้ฟิตซอรี แปดสิบสี่ล้านนะเล่นทีหลังนะ เนี่ยสองสี่อันนี้สองสี่เจ็ดคือเซิร์ฟที่ผม login แต่ว่า ฟิตซอรี เขาอยู่ สองแปดสี่อ่ะ แปดสิบสี่ล้านอ่ะ เออตึงกว่านะเดี๋ยวผมพาไปดูอีก ปึ๊บ สองเมื่อกี้สองสี่สองห้าเก้าไปแล้ว เออผมพาไปดูหน่อย สองสามเจ็ด อ่ามาดูสองสามเจ็ดก็ได้ครับ ปึ๊บ สองสามเจ็ดนะ พลังเท่าไหร่กันแล้ว สองสามเจ็ด ในเซิร์ฟสองสามเจ็ดพลังแค่ ฮะ ร้อยหกสิบล้านว่ะ เอาเรื่องนะ ผมอยู่เซิร์ฟ สองสามเจ็ด ลบดิ สักครู่นะครับ สองสามเจ็ดครับ แป๊บหนึ่งผมตาฝาดหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้โห เอางี้เลยเหรอ ร้อยหกสิบล้านครับสองสามเจ็ด ผมเครื่องคิดเลขก่อนนะ สองแปดสี่ลบสองสามเจ็ด ห่างกันสี่สิบเจ็ดวัน พลังกดไปร้อยหกสิบล้านครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้ ผมลองดูข้ามเซิร์ฟครับ ขาดไปสองเวลอะ ตังไม่พอ โอเคได้แล้ว ตึงสุดก็ เอ็น อี เค โอ ร้อยหกสิบล้าน เนาะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมอยู่เซิร์ฟอะไรวะ สองสามเจ็ดมันจะเป็น sub แน่เลย แต่ main คือสองศูนย์เก้าอ่ะ สองศูนย์เก้าอ่ะสองแปดสี่ลบสองศูนย์เก้า ห่างกันเจ็ดสิบห้าวัน โอเคยอมรับได้ครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาเซตสิบสี่ใช่ไหม เขาเซตสิบสี่ล้ำเลิศแหละ อันนี้เพิ่งสิบห้าล้ำเลิศเอง อืม ห่างกันตั้งสองเดือนนิดๆอ่ะ แสดงว่าฟิตซอรีน่าจะแข็งกว่านะ ถ้าเกิดเล่นพร้อมกัน เนี่ยเขาก็เท่ากัน เนี่ยสิบสี่เกียรติเกียรติ อันนี้คือ ห่างกันเจ็ดสิบห้าวันนะ เอ็น อี เค โอ เล่นมาก่อน สองเดือนกับอีกสิบห้าวัน เนาะ ก็พามาดูประมาณนี้ครับ คนที่น่าจับตามองที่สุด เนาะ ตอนเนี้ย เอ่อ ก็น่าจะเป็น แป๊บนึงนะ ผมลืมเซิร์ฟละ ก็น่าจะเป็นคนนี้ครับ ฟิตซอฮารี สองแปดสี่ เนาะ เล่นตามหลัง เอ็น อี เค โอ เมื่อกี้ สองเดือนกว่าๆ ของ สิบสี่ ล้ำเลิศแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขาใส่ สิบห้า ล้ำเลิศเอง อีกสองเดือนคุณคิดว่าเขาจะไป สิบห้า สิบหก ไหม เนี่ย เท่ากันหมดเลย นี่ครับ สัตว์ขี่เขา ฟิตซอฮารีครับ รออยู่ครับ รอสายเติมหนักๆอยู่ ลองลงมาคืออาโมจิน จินเจล อันนี้เอาฮาแน่เลย อาโมจินเจล เจ็ดสิบล้านครับ ไม่ให้เห็นด้วยนะครับว่าใส่อะไรบ้างเนาะ ห่างกัน สิบสี่ ล้าน แต่ดูเหมือนคนนี้จะเติมน้อยกว่า แต่พลังเขามา ห่างกันแค่ สิบสี่ ล้าน อืม คนนี้น่าจะตามองครับ คนนี้น่าจะเล่นแบบ เล่นเยอะ เล่นหนัก คนนี้ ห้าสิบสาม ล้าน ไร้ศัตรู ไร้ศัตรู สิบสอง เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ แปดนาทีแล้ว ผมไม่เกิน สิบ นาทีแล้วกัน วันนี้ครับ เขามีกิจกรรมที่ผมเคยบอกไว้ว่ามันจะได้กิเลนไฟฟรี กิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมชั่วคราว ใช้จ่าย คือ ใช้จ่าย หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำลึงถึงจะได้กิเลนไฟ ได้ฟรีๆเลยนะ แต่แนะนำอย่างนี้ครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะว่าการที่คุณจะได้สัตว์ขี่ คุณกดไปไม่เกิน สี่ถึงห้าหมื่น ตำลึงหรอก มันก็จะออกแล้วตัวหนึ่งอย่างน้อยให้คุณเลือกนะครับ แต่ว่าคุณจะมาเสีย ถึงแสนห้าหมื่นตำลึงเพื่อกิเลนไฟตัวเดียวที่ status สมมุตินะ คุณอยากได้กิเลนใช่ปะ เพราะมันเท่หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ status มันก็มีแค่นี้ แต่ถ้าคุณไปกดสัตว์ขี่ ในราคาแสนห้าตำลึงคุณจะได้ถึงสามตัว เบาๆ สามตัวอย่าต่ำๆเลย แต่อันนี้คือคุณกดไปคุณได้แค่ตัวเดียว แล้วในกิจกรรมอันเนี้ยมันได้อะไรบ้าง โบนัสทั้งเซิร์ฟ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว จำนวนคนเติมในเซิร์ฟนี้กี่คน อืม เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย แล้วมันมีไข่ อ้าว ไข่ก็ไม่มีอีก อันนี้เป็นสมบัติ สมบัตินี้ได้อะไร นี่ หยานหินเชื่อมฟ้า เนี่ย เลือก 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 เดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูไหม เลือกสามอย่าง นี่คืออะไร พาลมโชย เปลี่ยนอาชีพ เลือกสามอย่าง อืม นี่อะไร เขา อืม อือฮึ ปาบ กดหมดกระดาน ไม่ได้เลยเลย อืม หยานหินเชื่อมฟ้ามันหน้าตาเป็นไง อยากดูอ่ะ สิบนาทีแล้วนะครับ มันก็ไม่คุ้มอ่ะ มันกดตัวนี้ทั้งหมดใช่ไหม แล้วกิจกรรมตรงเนี้ยมันก็ไม่มีให้กดสัตว์ขี่เลย มีแต่ว่าใช้จ่ายครบ แสนห้าแล้วได้ตัวนี้ คือมันจะต่างกับกิจกรรมของไอ้ตัวนี้นะ สัตว์ขี่ตัวนี้ ตัวเนี้ย เสือขาวตอนเจ็ดวันแรกอ่ะ คือมันให้เติมสะสม เสือขาวตัวเนี้ย เติมสะสมมันดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็เหมือนเงินฝากอ่ะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยคือคุณต้องจ่ายเงิน แบบใช้สุรุ่ยสุร่ายอ่ะ ให้มันครบ มันจะได้มาฟรีๆ ซึ่ง status อ่ะ มันก็มีแค่นี้ เนาะ สมมุติว่าแสนห้าตำลึงคุณได้สามตัว สมมุติว่าคุณได้สามตัวนะ คุณเอาเต่าตัวหนึ่ง เต่าก็ status ได้เท่านี้เลย ห้าหมื่น สมมติไม่เกินห้าหมื่นตำลึงคุณได้ตัวหนึ่งเลยอะ สมมตินะ คุณเอานี่ มังกรเนี่ย status ก็เท่านี้ เนี่ย คุณได้อีกตัวหนึ่ง แต่คุณไม่ได้แค่ไม่ได้เรียนไฟเท่านั้นเอง อ่ะ คุณได้ความเร็วเหนือเสียง เนี่ย ขี่ไปอีกเนี่ย status ก็เท่ากันหมดอ่ะ เออ คุณได้ถึงสามตัว ซึ่งกิจกรรมนี้ไม่คุ้มเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดต้อง ต้องใช้จ่ายแสนห้าตำลึงจริงอ่ะ ให้คุณไปใช้จ่ายกิจกรรมที่มันจะมีตรงท้ายตรงเนี้ย ที่เรียกว่าใช้จ่ายข้ามเซิร์ฟ แข่งกันน่ะ คุณอันดับหนึ่งอ่ะ คุณจะได้ฉายาถาวร เนาะแล้วก็ของรางวัลอีกมากมาย แล้วก็ในตลอดระยะเวลาเจ็ดวันของคุณน่ะ คุณใช้จ่ายมันก็จะมีรางวัลใช้จ่ายอีก คือโชคสามชั้นสี่ชั้นน่ะ แต่เนี่ยกิเลนไฟตัวเดียวต้องจ่ายถึงแสนห้า ก็ถ้าเงินไม่เหลือจริงๆก็ไม่คุ้มครับ ก็ ประมาณนี้เนาะฝากไว้กับสองแปดสี่ที่จับตามอง ในย่านนี้จนถึงเซิร์ฟล่าสุดในปัจจุบัน ที่มันจะแข็งสุดแล้ว กับฟิสซอฮารีครับ โอเคครับ ฝากไว้ตัวนี้เชียร์กันครับผม